สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามยโกบานจีไนนะครับวันนี้เรามาเลยความทดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามโกบานจีไนในวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวทั้งสองคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมมาจากที่มันวัชชนแดนใต้นะครับพี่บ่าวทั้งสองคนชื่ออะไรอยู่น้ำตัวหลุดจากที่ครับ
ผมชื่อไม้ครับ
มาจากไก่ไหนครับ
ลูกบ้านครับผม
ลูกบ้านนะครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
โคโนตตองไล่ลีลายุทธตะวันเดือดเรือเป็ดเอกครับ
เรือเป็ดเอกนะครับน้องวัวอยู่กี่ปีครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีปีพ่อตามมาว่าน้องเป็นลูกตัวไหนครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะครับน้องเคยพางานชนอะไรกี่ครั้งครับพี่
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวนะครับชนะที่ไหนมาครับ
ชนะปากป้นครับ
ชนะปากปนมานะครับทุกกูละทุนนี้บางหน่อเกียที่ครับพี่
ยี่ห้านาทีครับ
ยี่ห้าที่วิชาทางชนเขาเปลี่ยนไปไหนครับ
จนเรื่อยๆครับผม
จนเรื่อยๆนะครับปีทั้งสองคนมาอยู่เกาะกันได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณสิบวันแหละครับ
สิบวันเลยนะครับครับผมน้องกินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
หญ้ากินดีครับแต่น้ำตกปอนครับ
น้ำตำหนุนตะกี้นะครับถึงเรื่องหญ้านี่ผีอ้างเองหรือว่าไอ้ที่มาตัดไม้ครับ
ที่ม่านตัดไม้ครับ
มีที่มาตัดไม้นะครับน้องต้นกี่ลี่ไหมพี่
ไม้ครับ
ไม้นี่ใช่ดีได้คุณนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม ป้าน้องวันเดินมันกิโลได้พี่
ประมาณสี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลตอนนี้เบายังครับ
เบาเลยครับ
เบาเลยนะครับขออย่างถึงวันจนนะครับในสายตาพี่บ่าวทั้งสองคนเนี่ยครับเจ้าเพชรเอกนี่มีความสุขความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
วันชนกับเต็มร้อย
ครับผม
ครับผมพี่บ่าวทั้งสองคนมั่นใจแค่ไหนครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับปลอมลาวว่าร้องเลยนะ
ครับ
ครับไอปีฝากถึงผู้ชมทางบ้านอะไรก็ เอฟ ซี ของเจ้าเพชรเอกเทียบ
คว้าเก็บสี่ไปเด็กช่วยมาเป็นกำลังใจให้กันครับวันที่ห้ากูที่แปดครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับโนตองไล่ลีลาหยุด ตะวันเดือดหรือว่าเจ้าเพชรเอกได้ที่สนามโกบานยี่ในนะครับในวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมนี้นะครับคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่แปดของรายการครับพอกับโนตน้ำพิทักษ์ชัยครับคู่นี้เดิมปั้นกันสี่แสนน้องมื่นบาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวทั้งสองคนเลยก็เจ้าเพชรเอกนะครับเอาเบียร์ชัยชนะรอบกายรอบคออีกครั้งนะครับขอบคุณมากเทียนะบากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ